คุณผู้ชมคะ หากจะพูดถึงความงามบนโลกใบนี้ แน่นอนค่ะว่าคงมีความงามหลากหลายรูปแบบ หลากหลายมุมมอง หลากหลายเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งวันนี้เบียร์และรายการพิพิธนารักษ์จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสกับอีกหนึ่งความงามที่เป็นตำนานอยู่คู่กับกรุงเทพมหานครมามากกว่า แปดสิบ ปีค่ะ ซึ่งความงามที่ว่านี้ถูกแต่งแต้มความงามสะท้อนผลงานศิลปะและบอกเล่าเรื่องราวให้กับเราผ่านกำแพงแห่งนี้ค่ะ ความงามของเทพีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์ ประเพณีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์เริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ โดยชาววิสุทธิกษัตริย์ได้ชักชวนเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงมาทำบุญเลี้ยงพระร่วมกันในวันสงกรานต์ มีการทำบุญตักบาตร ปล่อยนกปล่อยปลา และการละเล่นพื้นบ้าน ซึ่งสร้างความสุขและความสนุกสนานให้กับผู้คนในย่านนี้เป็นอย่างมากค่ะการประกวดเทพีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์ โดยปีแรกของการประกวดเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยคณะกรรมการจะนำบัตรไปติดให้กับหญิงสาวผู้มีกิริยามารยาทงดงามตรงกับคุณลักษณะ ซึ่งหากหญิงสาวท่านใดได้รับบัตรมากที่สุด ก็จะได้เป็นผู้รับตำแหน่งนางงามตักบาตรสงกรานต์ค่ะ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จึงได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อการประกวดว่าการประกวดเทพีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์ ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์เรื่องการตักบาตรเช้า การแต่งกาย และการเลือกสรรหญิงงามจากกิริยามารยาทแบบไทย เพื่อยึดมั่นขนบธรรมเนียมอย่างไทยที่ต้องการอนุรักษ์ นับเป็นเสน่ห์สำคัญของเวทีประกวดสาวงามแห่งนี้ ที่ยังคงรักษาภาพลักษณ์ของกุลสตรีไทยไว้เรื่อยมา และความงามบนผนังกำแพงด้านหลังของเบียร์ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้เป็นความร่วมมือของกรมธนารักษ์และประชาคมบางลำพู แต่งแต้มสีสันโดยศิลปินฮิม เอช พี เพื่อถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตและประเพณีย่านวิสุทธิกษัตริย์แห่งนี้ให้คงอยู่ต่อไป หลังจากที่พาคุณผู้ชมทุกท่านไปชื่นชมกับความงามของเทพีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์แล้ว มาถึงย่านบางขุนพรหมบางลำพูทั้งที เบียร์ก็ไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสกับกลิ่นอายเสน่ห์ของวัดเก่าแก่ในย่านนี้ วัดใหม่อมตะรสค่ะ วัดใหม่อมตรสตั้งอยู่แขวงพานถมเขตพระนครเดิมชื่อวัดวรามดารามเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อสมัยปลายรัชกาลกรุงธนบุรีต่อมาได้ปฏิสังขรณ์ขึ้นเสมือนอาคารหลังใหม่จึงได้ใช้นามว่าวัดใหม่อมตรส วัดใหม่อมตรสได้รับการบูรณะเมื่อครั้งที่พระพุทธาจารย์โตได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดอินทรวิหาร ท่านเห็นว่าวัดใหม่เป็นวัดร้างสงบมีต้นไม้อยู่เป็นจำนวนมากจึงได้ทำการบูรณะขึ้นมาวัดใหม่อมตรสมีชื่อเสียงทางด้านวัตถุมงคล มีหลักฐานบันทึกไว้ว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมได้บูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์ขึ้นและได้สร้างพระพิมพ์ผงของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีทรงพลังในทางแคล้วคลาดป้องกันและรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้เป็นอย่างดี ใกล้วันสงกรานต์แล้วคุณผู้ชมท่านไหนที่มีโอกาสแวะเวียนมาย่านนี้ก็อย่าลืมแวะมาสักการะบูชาองค์พระพุทธรูปและพระพุทธรูปหล่อพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีที่วัดใหม่อมตรสกันนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เบียร์พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่พิพิธบางลำพูโดยกรมธนารักษ์ค่ะซึ่งที่แห่งนี้นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์และศูนย์การเรียนรู้ชุมชนค่ะโดยที่นี่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์สำคัญของชาวชุมชนบางลำพูนั่นก็คือพระพุทธบางลำพูประชานาถค่ะ ซึ่งทุกวันสงกรานต์นะคะก็จะมีการอัญเชิญพระพุทธบางลำพูประชานาถไปประดิษฐานณสวนสันติชัยปราการเพื่อให้ชาวชุมชนบางลำพูและประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสมาสรงน้ำพระร่วมกันในวันสงกรานต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะเนื่องด้วยสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด สิบเก้า จึงไม่ได้มีการจัดกิจกรรมดังกล่าวแต่คุณผู้ชมนะคะก็ยังสามารถมาสักการะพระพุทธบางลำพูประชานาถได้ที่นี่เลยค่ะพิพิธบางลำพูโดยกรมธนารักษ์ คุณผู้ชมคะพระพุทธรูปด้านหลังเบียร์ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าได้ประทานให้แก่ชาวบางลำพูเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พร้อมทั้งประทานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระพุทธบางลำพูประชานาถค่ะสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้โปรดให้ช่างหล่อพระพุทธรูปปางสมาธิขึ้นจากโลหะสำริดปิดทองคำเปลวมีพุทธศิลป์คล้ายกับพระพุทธรูปอินเดียศิลปะคันธาระพร้อมทั้งได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในบริเวณพระอุระเบื้องซ้ายขององค์พระพุทธรูปค่ะ และในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา ก็สามารถเข้ามาขอพรสักการะพระพุทธบางลำพูประชานาถเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตกันก่อนได้นะคะ และที่สำคัญหากคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหาของขวัญของฝากให้กับคนพิเศษ ก็สามารถมาเลือกชมและเลือกสรรผลิตภัณฑ์เหรียญสวยๆของกรมธนารักษ์ได้ ที่นี่เลยค่ะหน่วยจำหน่ายพิพิธบางลำพู รวมไปถึงหน่วยจำหน่ายอื่นๆของกรมธนารักษ์ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเบก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจ เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือเดินทางไปท่องเที่ยวโดยสวัสดิภาพสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ